สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับสู่การสอนพระคัมภีร์วันนี้นะครับ พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นความจริงเป็นทางนั้นและเป็นชีวิตวันนี้ขอพระเยซูทรงโปรดแนะแนวทางพี่น้องให้ไปเห็นถึงความจริงของพระเจ้าและพระองค์ทรงสอนพี่น้อง ถึงชีวิตว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรและจะนำพี่น้องไปสู่ทางของสวรรค์นะครับขอพระเจ้าพูดกับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับและขอพบกันในคำสอนนะครับขอบคุณครับ
You said, bring me.
ครับ วันนี้ผมกลับมาตอนที่2ที่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับทูตสวรรค์นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องได้ฟังตอนที่1ไปแล้ว ว่าพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างทูตสวรรค์ และทูตสวรรค์นั้นเป็นตัวตนเป็นเหมือนกับบุคคลมีตัวตนจริงๆไม่ได้เป็นเก้าอี้ไม่ได้เป็นวัตถุสิ่งของ วันนี้เราจะเรียนต่อด้วยกันนะครับในบทเรียนชุดนี้เรื่องทูตสวรรค์ท่านจะเรียนอย่างละเอียดว่า ทูตสวรรค์เป็นใคร มีทูตสวรรค์ชนิดต่างๆอะไรบ้างที่ถูกกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ทูตสวรรค์ทำหน้าที่อะไร ให้แก่พระเจ้าทำหน้าที่อะไรให้แก่มนุษย์ และเราจะ มีความสัมพันธ์กับทูตสวรรค์อย่างไรในการดำเนินชีวิตในโลกนี้นะครับ วันนี้ผมอยากจะสอนต่อโดยการเริ่มอ่านในหนังสือฮีบรูบทที่1ข้อ14บอกว่าทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ ความจริงอีกประการหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เกี่ยวกับทูตสวรรค์ก็คือว่า ทูตสวรรค์ เป็นวิญญาณ ทูตสวรรค์ จริงๆแล้วไม่ได้มีตัวตนร่างกายแบบมนุษย์ ไม่ได้มีร่างแบบมนุษย์ หรือมี แขนมีขามีจมูกมีผมแบบมนุษย์นะครับ พวก ทูตสวรรค์เป็นวิญญาณที่พระเจ้าทรงใช้มาเพื่อทำภารกิจบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อจะช่วย วิสุทธิชนหรือผู้ที่จะรับเชื่อพระเจ้าก็ดีหรือเชื่อพระเจ้าแล้วคนของพระเจ้าที่พระเจ้ากำหนดไว้ ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าทูตสวรรค์เป็นวิญญาณ ทูตสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์ที่ดีที่ยังรักซื่อสัตย์กับพระเจ้าหรือทูตสวรรค์ที่ล้มลงในความบาปทั้งสองประเภทเป็นวิญญาณทั้งนั้น ในหนังสือดาเนียลบทที่9ข้อ21ถึง23ก็ได้พูดถึงการปรากฏตัวของทูตสวรรค์ กับดาเนียลพระคัมภีร์บอกว่าขณะเมื่อข้าพเจ้ากล่าวคำอธิษฐาน ชายที่ชื่อกาเบรียล ซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นในนิมิตครั้งแรกนั้นได้บิน อย่างเร็วมาใกล้ข้าพเจ้าทูตสวรรค์นั้นบินได้นะครับไม่ต้องเดินแบบพวกเราเขามีปีกบินได้ ในเวลา ถวายเครื่องบูชาตอนเย็น ท่านได้กล่าวอภิบาย แก่ข้าพเจ้าว่าโอดาเนียลข้าพเจ้าออกมาณบัดนี้เพื่อจะให้ความกระจ่างและความเข้าใจแก่ท่าน เมื่อท่านเริ่มวิงวอนคำตอบก็ปรากฏทันที ข้าพเจ้าจึงมาบอกให้ท่านทราบ เพราะท่านเป็นผู้ที่ทรงรักมาก ดาเนียลเป็นที่ทรงรักของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักเขามาก เพราะฉะนั้นจงพิจารณาคำตอบและเข้าใจนิมิตนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงว่า ทูตสวรรค์นั้น ได้มาจากสวรรค์ถูกส่งมาโดยพระเจ้า และตอนนี้พูดถึงทูตสวรรค์ที่ชื่อว่ากาเบรียล ทูตสวรรค์มาจากสวรรค์แล้วมาปรากฏต่อหน้า ดาเนียล หมายความว่ายังไงหมายความว่าทูตสวรรค์ เป็นวิญญาณซึ่งสามารถอยู่ได้ทีละแห่ง ทีละหนทีละแห่ง ไม่เหมือนพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าเป็นวิญญาณก็จริงแต่พระเจ้าสามารถอยู่ทุกคนทุกแห่งได้ ไม่ว่าจะประเทศไทยกับประเทศอเมริกาพระองค์สามารถอยู่ที่นั่นที่ประเทศไทยและประเทศอเมริกาได้พร้อมกันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า omnipresent O M N I P R E S E N T omnipresent ทูตสวรรค์ไม่ omnipresent ทูตสวรรค์อยู่ที่สวรรค์ หรือว่าพระเจ้าส่งลงมาในโลกมนุษย์มาปรากฏกับมนุษย์ทีละคน ไม่สามารถอยู่ทุกคนทุกแห่งได้ ในหนังสือดาเนียลบทที่10ข้อ10ถึง14พระคัมภีร์บอกว่านี่แน่มีมือมาแตะข้าพเจ้าทำให้มือและเข่าของพระเจ้าสั่น ท่านกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าโอ้ดาเนียลผู้เป็นที่รักอย่างยิ่งจงพิเคราะห์ถ้อยคำที่เราพูดกับท่าน และจงยืนขึ้นเพราะบัดนี้เราถูกใช้ให้มาหาท่าน ขณะที่ท่านกล่าวคำนี้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ยืนสั่นสะท้านอยู่ แล้วท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าดาเนียลเอ๋ยอย่ากลัวเลย แล้วพระคัมภีร์ก็พูดถึงต่อไปบอกว่า ทูตสวรรค์นั้นมาคุยกับดาเนียลในเรื่องเกี่ยวกับ ทูตสวรรค์ ที่ล้มลงในความบาปพยายามขัดขวางงานของดาเนียลคำอธิษฐานของดาเนียล แต่ว่าทูตสวรรค์ที่ชื่อมีคาเอลนั้นได้ลงมาช่วยเห็นไหมครับทูตสวรรค์ ถูกส่งมาเจาะจงเพื่อพบดาเนียล ทูตสวรรค์ไม่ได้อยู่ทุกคนทุกแห่งเหมือนกับพระเจ้า อยู่ในสวรรค์ และถ้าทูตสวรรค์ถูกส่งมาที่ จังหวัดเชียงใหม่ทูตสวรรค์ตนนั้นไม่สามารถอยู่ที่กรุงเทพได้พร้อมกัน เขาจะถูกส่งไปแต่ละที่เพื่อทำภารกิจให้แก่พระเจ้า แต่ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดช พระเจ้าสามารถให้วิญญาณของทูตสวรรค์นั้นมาปรากฏในรูปแบบของมนุษย์ได้ทูตสวรรค์ไม่ใช่มนุษย์ ทูตสวรรค์ไม่มีตัวตนแต่พระเจ้าสามารถทำให้ตาของคนของพระเจ้านั้นเห็นทูตสวรรค์เป็น ร่างของมนุษย์ได้ นะครับมาแบบเป็นภาพของมนุษย์ อาจจะมาในความฝัน เช่นในหนังสือแมทธิวบทที่1ข้อ20เมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน ทูตสวรรค์มาปรากฏเป็นตัวตน มาคุยกับโยเซฟในความฝันเหมือนกับเป็นมนุษย์ โยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นไหมครับทูตสวรรค์มาปรากฏ ในความฝันเป็นเหมือนกับคนมาคุยกับโยเซฟ หรือว่าทูตสวรรค์อาจจะมาปรากฏในธรรมชาติเลยเหมือนกับคนเดินมาคนที่พบทูตสวรรค์อาจจะเหมือนกับพบคนเลย ว่าคนคนนั้นยืนอยู่แต่ไม่ใช่คนนะครับเป็นทูตสวรรค์ที่มาอยู่ในร่างของมนุษย์เช่นในหนังสือปฐมกาลบทที่18ข้อ1ถึงข้อ8ได้พูดถึงว่าอับราฮัมได้พบชาย3คนและชาย3คนนั้น ที่จริงแล้วเป็นทูตสวรรค์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าส่งมา พบอับราฮัม ข้อ1ถึงข้อ8พูดว่าพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับราฮัมที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเร ขณะที่ท่านนั่งอยู่ที่ประตูเต็นท์เวลาแดดร้อน ท่านเงยหน้าขึ้นมองดูเห็นชาย3คนยืนข้างหน้าท่าน เขาเห็นเป็นมนุษย์3คนแต่ที่จริงไม่ใช่มนุษย์เป็นทูตสวรรค์เมื่อท่านเห็นพวกเขาท่านก็วิ่งจากประตูเต็นท์ไปต้อนรับพวกเขาโน้มตัวลงถึงดินพูดว่าเจ้านายของข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน ขออย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเสียอับราฮัมนี่มีสายตาฝ่ายวิญญาณรู้ว่าผู้ชาย3คนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่พระเจ้าส่งมาเขาสามารถสัมผัสได้ฝ่ายวิญญาณ ข้าพเจ้าจะให้คนไปเอาน้ำมานิดหน่อยให้ท่านล้างเท้าและพักใต้ต้นไม้ข้าพเจ้าจะไปเอาขนมปังหน่อยหนึ่งมาให้ท่านจะได้พักผ่อนหย่อนใจเสียก่อนแล้วจึงค่อยเดินทางต่อไปไหนๆท่านก็มาถึงผู้รับใช้ของพวกท่านแล้ว อับราฮัมทอมใจมากทั้งที่อับราฮัมรวยมากเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ พวกเขาจึงว่าทำตามที่เจ้ากล่าวนี้เถิดอับราฮัมรีบเข้าไปในเต็นท์หานางซารากล่าวว่าเร็วๆหน่อยเอาแป้งอย่างดี3ถังนวดแล้วทำขนมแล้วอับราฮัมวิ่งไปที่ฝูงสัตว์เอาลูกโคตัวหนึ่งยังอ่อนและดีมอบคนใช้ รีบทำเป็นอาหารท่านเอาเนยน้ำนมลูกโคที่เขาทำไว้แล้วมาวางต่อหน้าพวกเขาและท่านยืนอยู่ข้างพวกเขาที่ต้นไม้เมื่อพวกเขารับประทานผู้ชาย3คนมาใน รูปของมนุษย์ที่จึงเป็นทูตสวรรค์ทานอาหารด้วยพระเจ้าทำอะไรก็ได้ พระเจ้า อาจจะไม่อยากให้เราตกใจส่งเป็นมนุษย์มาท่านอาจจะมีมนุษย์ มายืนเคาะประตูอยู่หน้าบ้านท่านแล้วก็คุยกับท่าน แต่ปรากฏว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับเป็นทูตสวรรค์มาปรากฏที่หน้าประตูบ้านท่าน หรือท่านอาจจะเดินอยู่บนถนนแล้ว เหมือนกับมนุษย์มาคุยกับท่านว่าอย่าไปที่นั่นนะอันตรายมาเตือนท่าน พระเจ้าทำอะไรก็ได้ดังนั้นท่านไม่รู้หรอกว่าบางทีพระเจ้าอาจจะส่งทูตสวรรค์ในร่างของมนุษย์มาคุยกับท่านเพื่อช่วยท่านในบางเรื่องหรือว่าช่วยนำทางท่านปกป้องคุ้มครองท่านอย่างนี้เป็นต้น หน้าที่ของเราก็คือวางใจพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าทรงดูแลเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และอาจจะส่งทูตสวรรค์มาคุ้มครองเราก็ได้หรือมาช่วยกู้เราออกจากปัญหาในชีวิตหนังสือปฐมกาลบทที่19ข้อ1ฝ่ายทูตสวรรค์สององค์นั้นมาถึงเมืองโสโดมในเวลาเย็น โลทกำลังนั่งอยู่ที่เมืองที่ประตูเมืองโสโดมเมื่อโลทเห็นท่านทั้งสองเห็นไหมโลทเห็นเป็นภาพมนุษย์สองคนแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นทูตสวรรค์เขาก็ลุกขึ้นไปต้อนรับและโน้มตัวลง หน้าซบดิน โลท ไม่ได้รู้หรอกว่านั่นเป็นทูตสวรรค์ เห็นมนุษย์เดินมาแต่เขาสัมผัสว่า มนุษย์สองคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่ว่าพระเจ้าส่งมาเขาก็แสดงความเคารพหน้าซบดิน พระเจ้าสามารถเปิดตาใจเรา เปิดตาฝ่ายวิญญาณให้เราเห็นทูตสวรรค์เป็นมนุษย์หรือเป็นกองทัพเป็นทหารเป็นกองทัพเป็นรถม้าแบบที่เกิดขึ้นในหนังสือ2พงศาวดารบทที่6ข้อ15ถึง17เมื่อผู้รับใช้ของคนของพระเจ้าตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่ และออกไปนี่แน่กองทัพ พร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้ศัตรูเนี่ยส่งกองทัพมาล้อมเมืองไว้และคนใช้นั้นคนใช้ของ ผู้เผยพระวจนะคนนั้นบอกว่าแย่แล้วนายข้าเราจะทำอย่างไรดี ท่านตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา ที่เอลิชาบอกว่าฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขานั้นไม่ได้พูดถึงกองทัพมนุษย์บอกว่ามีกองทัพที่เป็นมนุษย์ 100,000 คนฝ่ายเราและอีกฝ่ายหนึ่งมีแค่10,000 คนไม่ใช่นะครับเอลิชากำลังพูดถึงกองทัพของพระเจ้าก็คือเหล่าทูตสวรรค์ ที่ปกป้องคุ้มครองคนของพระเจ้า เอลิชาบอกว่า กองทัพของทูตสวรรค์ฝ่ายดีนั้นมากกว่าฝ่ายร้ายเสียอีกไม่ต้องไปกลัวสิ่งใด แล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของเขาที่เขาจะได้เห็น แม้ผมชอบตรงนี้มากเลยพระเจ้าสามารถเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราได้ให้เห็นทูตสวรรค์ เมื่อ ประมาณ10วันที่แล้วผมไปทานอาหารกับสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งเป็นชาวอเมริกัน เขากำลังหาโบสถ์อยู่ และเขามาโบสถ์ ของเรา ครั้งที่สองเขาบอกเขาเห็นทูตสวรรค์แห่งการเยียวยารักษาโรคกำลังอยู่ในคริสตจักรของเรา และหลังจากนั้นเขามั่นใจว่านี่เป็นคริสตจักรของเขา ฟังคำเทศนาผมไปวางมือให้เขาผมก็พูดเผยพระวจนะตรงกับที่เขาต้องการได้ยินพอดีเขาเลยบอกว่าหลังจาก3สัปดาห์3อาทิตย์นั้นนะครับ 3 Sundays เขามั่นใจว่านี่เป็นคริสตจักรบ้านของเขา และเขาก็เริ่มมาคริสตจักรตั้งแต่บัดนั้นพระเจ้าเปิดม่านบังตาภรรยาของ ผู้ชายคนนั้นให้เห็นทูตสวรรค์ในโบสถ์ของเรา เปิดตาของเขาเพื่อจะได้เห็นและพระยาเวห์ทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้น และเขาก็มองและเห็นภูเขาเต็มไปด้วยม้า และรถรบเพลิงรอบเอลีชาเขาเห็นกองทหารของพระเจ้าเป็นเหมือนกับกองทหารเป็นมนุษย์ว่ามีมากกว่าฝ่ายศัตรูเห็นไหมครับว่าทูตสวรรค์มาปรากฏเป็นมนุษย์ได้ในความฝัน หรือโดยสายตาฝ่ายวิญญาณที่คนสามารถเห็นทูตสวรรค์เป็นมนุษย์ได้เป็นในสภาพมนุษย์ไม่ใช่เป็นมนุษย์แต่เป็นสภาพของมนุษย์ได้ ทูตสวรรค์นั้นไม่สามารถแต่งงานและมีลูกได้ พระคัมภีร์พูดในหนังสือมาระโกบทที่12ข้อ25บอกว่า ตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้น หลังจากที่พระเจ้าเสด็จกลับมาและชุบคนตายให้เป็นขึ้นมานั้นเราทั้งหลายถ้าเราตายก่อนพระเยซูกลับมาเราจะถูกชุบขึ้นมาจากความตายคือจะมีร่างกายใหม่จะไม่มีการสมรส หรือยกให้เป็นสามีภรรยากันพูดง่ายๆก็คือในสวรรค์ไม่มีการแต่งงาน ไม่มีการอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาแต่จะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ในฟ้าสวรรค์ ทูตสวรรค์ไม่มีการแต่งงานไม่มีลูก มนุษย์ที่กลับเป็นขึ้นมาจากความตายและไปอยู่ในสวรรค์นั้นก็จะไม่มีการสมรสและไม่มีการเป็นสามีภรรยาอีกต่อไปไม่เหมือนในโลกนี้ นอกจากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าทูตสวรรค์นั้นไม่มีวันตาย ทูตสวรรค์อยู่นิรันดรไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์ชั่วที่ล้มในความบาปเขาก็จะอยู่นิรันดรในที่สุดในบึงไฟนรกและทูตสวรรค์ที่ดีที่รักพระเจ้าก็จะอยู่ในสวรรค์ และ รับใช้พระเจ้าตลอดนิรันดรในหนังสือลูกาบทที่20ข้อ36ได้กล่าวเรื่องนี้ไว้บอกว่าอันที่จริงพวกเขาจะตายอีกไม่ได้ เพราะเขาเป็นเหมือนทูตสวรรค์และเป็นบุตรของพระเจ้าคือบุตรของการเป็นขึ้นมาจากตาย หลังจากเรากลับเป็นขึ้นมาจากความตายเราจะไม่ตายอีกแล้ว เราจะอยู่ในสวรรค์นิรันดร์กาลและพระคัมภีร์บอกว่าเหมือนทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ก็ไม่ตายไม่มีความตายสำหรับทูตสวรรค์ นอกจากนั้น ในความเป็นตัวตนของทูตสวรรค์นั้น พวกเขามีความสามารถ ในการที่จะรู้สิ่งต่างๆและสื่อสารสิ่งที่เขารู้ เขารู้มากกว่ามนุษย์มนุษย์มีความรู้จำกัด มนุษย์มีความจำกัดรู้บางส่วนรู้ ความจริงของพระเจ้าแค่บางส่วนรู้สิ่งที่พระเจ้าสำแดงให้เรารู้บางส่วนผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ว่าทูตสวรรค์ก็รู้ได้เหมือนกันเพราะเป็นตัวตนเหมือนกันเป็นวิญญาณที่มีตัวตนแต่ว่าทูตสวรรค์รู้มากกว่ามนุษย์เพราะพระเจ้าสำแดงให้ทูตสวรรค์รู้มากกว่ามนุษย์ในหนังสือแมทธิวบทที่24ข้อ31พระคัมภีร์บอกว่าแล้วพระองค์จะส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มานั้นมาด้วยเสียงแตรที่ดังมากและให้รวบรวมคนทั้งหมดที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว จากทั้งสี่ทิศ ตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้ จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้น พี่น้องคิดดูสิครับ ผมเดินบนถนนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าคนไหนเนี่ยเป็นคริสเตียน แม้แต่คนที่เดินเข้ามาในโบสถ์ผมบางคนบอกฉันเป็นคริสเตียนแต่เขาไม่ได้เป็น เขาคิดว่าเขารอดแต่เขาไม่ได้รอด ผมเองยังอ่านไม่ออก ผมไม่สามารถชี้ไปแต่ละคนว่าคนไหนรอดจริงๆหรือคนไหนไม่รอดผมไม่สามารถบอกได้ว่าตอนที่เดินเข้าไปในร้านสรรพสินค้าคนไหนเป็นคริสเตียนคนไหนไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่ทูตสวรรค์ที่ถูกพระเจ้าส่งมาสามารถรวบรวมคนที่เป็นคริสเตียนมารวมกัน แต่ละทิศมารวมกันเพื่อมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ทูตสวรรค์มองไปรู้ว่าคนนั้นรอดจริงคนนั้นกลับใจจริงๆบังเกิดใหม่จริงๆเราไม่รู้ความรู้ของเราจำกัดแต่ทูตสวรรค์รู้มากกว่าเราในหนังสือลูกาบทที่1ข้อ13ถึง16ก็ได้พูดถึงทูตสวรรค์อีกบอกว่าแต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่าเศคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วนางอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชาย แม้แต่ตัวเศคาริยายังไม่รู้เลยว่าภรรยาที่อายุมากแล้วจะตั้งครรภ์ แต่ทูตสวรรค์ทราบและนำข่าวนั้นจากสวรรค์จากพระเจ้ามาบอกเศคาริยาท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอนรู้ด้วยว่าจะต้องชื่อยอนเศคาริยาไม่รู้ท่านจะมีความยินดีและเปรมปรีและคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลยเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาหมายทูตสวรรค์รู้เยอะมากเลยนะชื่ออะไรเกิดขึ้นมาจะทำอะไรรู้อนาคตด้วย เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขาเห็นไหมครับทูตสวรรค์รู้มากกว่าเศคารยารู้มากกว่าอลิซาเบธซึ่งเป็นพ่อแม่ของยอห์นผู้ให้บัพติศมา พระเจ้าสำแดงให้ทูตสวรรค์รู้และทูตสวรรค์รู้มากกว่ามนุษย์ สามารถสื่อสารสิ่งที่เขารู้ให้แก่มนุษย์ได้ แมทธิวบทที่24ข้อ36บอกว่าแต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแต่บรรดาทูตสวรรค์ หรือพระบุตร มีแต่พระบิดาองค์เดียว พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแม้ทูตสวรรค์จะรู้เยอะแต่ทูตสวรรค์ไม่รู้เท่ากับพระเจ้า พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่อดีตจนถึงวันสุดท้ายถึงอนาคตของโลกนี้พระเจ้ารู้ท่านคิดอะไรอยู่ในใจ พระเจ้ารู้ว่าพรุ่งนี้ท่านจะทำอะไรพระองค์พหูสูตรรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าทูตสวรรค์จะรู้มากกว่ามนุษย์แต่ทูตสวรรค์ไม่รู้เท่ากับพระเจ้ารู้น้อยกว่าพระเจ้าทูตสวรรค์ไม่รู้ว่าวันไหนพระเยซูจะเสด็จกลับมามีแต่องค์พระบิดาเท่านั้นที่รู้ว่าวันไหนพระเยซูจะเสด็จกลับมา นอกจากนั้น ทูตสวรรค์ที่เราพูดถึงว่ามีตัวตนนั้นทูตสวรรค์มีฤทธิเดชฤทธิ์อำนาจมากกว่ามนุษย์ในหนังสือ2เปโตรบทที่2ข้อ11ได้พูดถึงพวกทูตสวรรค์ว่ามีฤทธิเดชแต่ส่วนพวกทูตสวรรค์แม้ว่ามีกำลังและฤทธานุภาพมากกว่าใครล่ะมากกว่ามนุษย์ตาดำๆมากกว่าผีร้ายวิญญาณชั่วก็ไม่ได้กล่าวโทษด้วยการประณามพวกนั้นเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า หนังสือกิจการบทที่5ข้อ19บอกว่าแต่ในเวลาคืนนั้นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาเปิดประตูคุกพาพวกอัครทูตออกไป มนุษย์ไม่สามารถเปิดประตูคุกได้เป็นเหล็กจริงไหมครับ ปิดกุญแจไว้ โดยมือของมนุษย์ไม่สามารถทำให้ประตูเหล็กพังได้แต่ทูตสวรรค์มีฤทธิเดชสามารถมาเปิดประตูคุกออกได้ โดยฤทธิเดชที่พระเจ้าให้กับเขาสรุปก็คือว่า ทูตสวรรค์มีความรู้สื่อสารได้และรู้ว่ามากกว่ามนุษย์ทูตสวรรค์ ไม่มีการแต่งงานไม่มีลูก ทูตสวรรค์มีฤทธิเดชมากกว่ามนุษย์มีแรงมากกว่ามนุษย์ช่วยมนุษย์ได้ ทูตสวรรค์มีตัวตน และทูตสวรรค์นั้น สามารถอยู่สถานที่หนึ่งได้ครั้งเดียวไม่สามารถอยู่ทุกคนทุกแห่งได้เหมือนกับพระเจ้า ทูตสวรรค์สามารถมาปรากฏในร่างของมนุษย์ ในความฝันหรือปรากฏเป็นตัวต่อตัวเห็นด้วยตา พระเจ้าสามารถเปิดม่านบังตาของคนบางคนให้เห็นทูตสวรรค์ด้วยตาของเขาได้ ผมเองไม่เคยเห็นทูตสวรรค์นะครับ แต่มีหลายคนในคริสตจักรของผมได้เห็นทูตสวรรค์ มี ผู้ที่เป็นแขกรับเชิญมาเทศนาที่โบสถ์ผมบอกว่าพอเดินเข้ามาเห็นทูตสวรรค์ยืนอยู่ในคริสตจักรของผมในตึกนี้และกำลังเฝ้าตึกอยู่มีทูตสวรรค์บางตนก็เตรียมสถานที่นี้สำหรับการประชุมวันอาทิตย์พวกเขาเห็นทูตสวรรค์ได้ พี่น้องครับไม่ว่าท่านจะเห็นทูตสวรรค์หรือไม่เห็นก็ตามความจริงก็คือว่ามีทูตสวรรค์จริงๆเราจะเรียนต่อไปในคราวหน้าว่า ทูตสวรรค์นั้นมีกี่ประเภท และแต่ละประเภทนั้นทำอะไรเราจะ มาสำรวจพระคัมภีร์ร่วมกันว่า ทูตสวรรค์แต่ละประเภทถูกเรียกว่าอะไรบ้าง ทูตสวรรค์บางตนมีชื่อ แล้วเราจะเรียนรู้ว่าพวกเขามีหน้าที่อะไร ตามที่พระคัมภีร์พูดถึงและหลังจากนั้นเราจะเรียนว่าทูตสวรรค์รับใช้พระเจ้าอย่างไร การสอนในเรื่องนี้นั้นอาจจะมีหลายตอนด้วยกันขอให้พระเจ้าช่วยท่านให้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับทูตสวรรค์ และ ช่วยท่านให้มี ความตั้งใจมี ความเอาจริงเอาจัง มีระเบียบวินัยในชีวิตที่จะตั้งใจเรียนแต่ละเรื่องอย่างจริงจังเทเลนิดเทเลนิด เพิ่มความรู้ในพระคัมภีร์เข้าไปอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้ฟังคำสอนเป็นชุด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  เพราะถ้าฟังไม่จบชุดท่านอาจจะไม่ได้รับความรู้อย่างครบสมบูรณ์ถ้าผมสอนตอนเดียวท่านจะขาดเรื่องอื่นๆไปผมมักจะสอนพระคัมภีร์เป็นชุดชุดเช่น พระคุณที่ยิ่งใหญ่ความรักของพระเจ้าสอนเรื่องเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไฟแห่งพระวิญญาณ ถ้าท่านเข้าไปใน YouTube ให้ท่านเข้าไปใน playlist แล้วก็ดูเป็นชุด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 ถ้าท่านเข้าไปใน เว็บไซต์ ของ ที่ทาง New Hope จัดขึ้นมา เรียกว่า varunrevival.org ท่านก็เข้าไปดูเป็นชุดๆฟังเป็นชุดๆอยากหนุนใจท่านให้เป็นนักเรียนของพระเจ้าเป็นสาวกของพระเจ้าที่ดีและฟังคำสอนอย่างตั้งใจค่อยๆจดไปเรียนไปนะครับเพื่อท่านจะได้ไปสอนลูกหลานหรือคริสเตียนใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตของท่านในคริสตจักรของท่านได้ขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลากับผมในวันนี้เราจะพบกันในครั้งหน้าเรื่องทูตสวรรค์อีกนะครับ ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องและส่งทูตสวรรค์มาดูแลพี่น้องปกป้องรักษานำทางนะครับที่ พี่น้องนั้นจะไปที่ไหนก็ตามจะมีกองทัพของพระเจ้าอยู่รอบข้างพี่น้องอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องอวยพรครอบครัว สามีภรรยาของท่าน คุณพ่อคุณแม่ของท่านลูกของท่านและคริสตจักรของท่านนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่ใช้เวลากับผมฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรได้รับชีวิตจากพระเจ้าและผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้ที่จะนำ พระคำของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตและพระพรของอับราฮัมจะอยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องและพระคุณของพระเจ้ามากล้นในชีวิตของพี่น้องนะครับผมหวังว่าจะได้พบกับพี่น้องในคำสอนครั้งต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
Tired, you.